สวัสสวัสดีครับผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ วันนี้พามาดูต้นมะพลับครับ ไม่ใช่พลับนะครับ ต้นมะพลับเป็นไม้ไทยโบราณ ยืนต้นขนาดกลางครับ หลังจากดอกบานแล้วก็จะเห็นที่เห็นนี่ก็คือสีเขียวนี่ก็คือยังดิบอยู่นะครับ ยังไม่สุก แต่ถ้าสุกคือสีเหลืองนะครับ สามารถรับประทานได้รสชาติหวานนะครับ แต่ถ้ายังไม่สุกก็จะออกฝาดครับ ส่วนอันนี้ก็คือลำต้นนะครับ ลำต้นนี่สามารถ ใช้ ทำเครื่องเรือนทำเครื่องมือทางการเกษตรได้ครับ แกะสลักก็ได้ครับ เปลือกของลำต้นก็มีประโยชน์มากมายนะครับ นำเอาเปลือกไปต้มน้ำ ดื่มทำให้เจริญอาหารรักษาแปลกรักษาแผลในปากและก็ลำคอ ส่วน ผลอ่อนของต้น ของลูก มะพร้าวเนี่ยเอาเปลือกของลูกมะพร้าวเนี่ย ก็สามารถรักษาไข้มาลาเรียได้ครับ แล้วก็ต้นมะพร้าวนี่มีความฝาดสูงนะครับ ถ้าเอายางของ มะพร้าวเนี่ย ไปย้อมผ้าหรือไปย้อมอวนแหเครื่องมือประมงต่างๆทำให้มีความคงทนถาวรนะฮะใช้อายุการใช้งานยาวนานครับ นี่ครับต้นมะพร้าวเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง เป็นไม้ไทยโบราณที่หาได้ยาก ถ้าท่านมีโอกาสก็หาซื้อมาปลูกไว้ภายในบ้านได้ครับ ผลสด ก็สามารถรับประทานได้เป็นผลไม้ที่มีรสชาติหอมหวานชนิดหนึ่งครับ